ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราอบรม Webinar 5 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในการอบรมเมื่อตะกี้นะครับ ก็จะพบว่าการมันก็จะมีการเลคเชอร์นะครับ หรือการบรรยายในส่วนของ IoT นะครับ ว่าคืออะไรและก็มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็การจะทำ IoT ตรงนี้ครับ ที่เราสามารถเชื่อมต่อกันผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็สามารถ ส่งข้อมูลนะครับ ข้ามประเทศได้หรือข้ามทวีปได้นะครับ โดยที่เรามีแค่ ตัว Wi-Fi นะครับ และก็อุปกรณ์อยู่แค่ชิ้น 2 ชิ้นนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปสรุปนะครับ ในการอบรมในวันนี้นะครับ ว่าผมได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะครับ ส่วนแต่ละท่านอาจจะมีประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับสำหรับของผมก็คือประสบการณ์ที่ได้ก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเจอปัญหานะครับ ตอนที่ ต่อโปรแกรมเขียนโปรแกรมตามโค้ดที่ทางท่านวิทยากรได้ให้ไว้นะครับ ก็คือว่าเราใช้ตัวของ Wi-Fi จากมือถือนะครับ ก็คือเป็น Hotspot ที่เราโชว์จากมือถือเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ผมก็เขียนโปรแกรมเดิมนะครับ ที่เคยทำสำเร็จนะครับ ปรากฏว่าพอเราจะต้องต่อเข้ากับตัวของคล้ายๆกับรหัสที่เขาให้มาเป็น 121 นะครับหรือผมเรียกว่า IP address แล้วกันนะครับ ต่อเข้ากับ IP address เนี่ยมันก็คือไม่สำเร็จไม่เกิด การทำงานนะครับ ดังนั้นผมก็เลยต้องมาแก้ปัญหานะครับ ระหว่างที่อบรมอยู่พอดีเลย ซึ่งในการแก้ปัญหาตอนนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่พอแก้ปัญหาเสร็จแล้ว ก็ผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ share screen ให้ดูนะครับ อ่ะก็คือ อันนี้ครับก็คือตัวของโปรแกรมนะครับที่ผมเขียนใหม่เมื่อกี้นะครับ ไม่เชิงเขียนใหม่คือปรับแก้ครับ ตอนแรกเนี่ยผมใช้ตรงนี้ครับ ก็คือบรรทัดเนี้ยครับ ก็คือเราจะต้องตั้งชื่อ Wi-Fi ที่เราใช้อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมครับ ซึ่งตอนแรกผมใช้เป็นมือถือ ปรากฏว่ามันไม่สำเร็จนะครับ ทุกท่านก็คงจะเห็นแล้ว ทีนี้ก็ แก้เป็น Wi-Fi ของโรงเรียนที่เขาปล่อยไว้เป็น Hotspot นะครับ ก็ชื่ออันนี้นะครับ แล้วก็มันไม่มีรหัสผ่านตอนนั้นก็คือไม่มีรหัสผ่านใน Hotspot นั้นนะครับ ก็ทำตรงนี้ไป แค่ผมแก้ไขเพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ครับ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Vmos ซึ่งทางท่านวิทยากรเนี่ยก็คือเขาจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ไปให้นะครับ ก็คือเป็นตัวเลข 121พิมพ์นี้ครับ 9856 แล้วก็ 212 นะครับ ผมก็แก้ไขเพียงแค่นี้ครับ แก้ไขแค่2บรรทัดนี้ครับและ3บรรทัดนี้บรรทัดนี้แล้วก็บรรทัดนี้นะครับ ที่ผมแก้ไขไป ก็คือเติมให้มันถูกต้อง หลังจากนั้นผมก็อัปโหลดโปรแกรมนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสำเร็จนะครับสำเร็จเดี๋ยวผมจะเลือกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ของผมไม่แน่ใจมันมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ขอเป็นมินิตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ตเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ ถ้ามันส่งข้อมูลได้นะครับ มันจะต้องโชว์ตัวของ การวัดแสงของผมนะครับ ซึ่ง การวัดแสงของผมเนี่ยก็จะต้อง ต่อเข้าไปแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มันจะขึ้นคำพูดนี้ครับ ก็คือถ้ามันเชื่อมต่อติดนะครับจำได้ไหมครับ ถ้ามันเชื่อมต่อไม่ติดมันจะเป็นจุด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 ที่ผมบอกว่ามันเป็น dot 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 แต่ถ้ามันเชื่อมต่อติดเนี่ยมันจะ print serial ตัวนี้ครับ แล้วก็ print analog A0 เป็นสิ่งที่วัดได้นะครับ แล้วก็มันจะส่งตรงนี้ครับ IoT Wi-Fi command SSID pass ตรง pass ตรงนี้ครับ pass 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 นะครับpass ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือคำสั่งครับ ก็คือเราจะให้ analog A0 อ่านค่านะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า light sensor reading นะครับ light sensor reading สมมติผมจะเติมคำว่า reading เติมจุดเข้าไปนิดนึงครับตึงตึงตึงสัก 3 จุดนะครับ ประมาณนี้ให้มันเห็นความแตกต่างจากเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นตรงนี้แหละครับ เขาจะให้เขียนในเซิร์ฟเวอร์นี้ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีตัว client ตัวนี้นะครับ ก็คือน่าจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยครับ มันก็จะเป็นตัวเลขที่ใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็เป็นแบบนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ตอนนี้น่าจะ อัปโหลดก่อนทีนี้การอัปโหลดตรงนี้แหละครับ ที่มันเสียเวลา <laughs> ก็ทุกท่านก็ต้อง ใช้สเปคคอมที่สูงขึ้นนะครับ ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะรอนานหน่อยตอนนั้นนะครับ เมื่อกี้ทางท่านวิทยากรบอกว่าให้อัปโหลดนะครับ ผมก็อัปโหลดอยู่นานนะครับ ก็เสียเวลาการอบรมไปนิดนึง ไม่นิดแหละนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวการต่อวงจรตรงนี้นะครับ ถ้า ท่านใดยังต่อไม่ถูกนะครับ หรือยังไม่เข้าใจหลักการนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ เพราะว่าผมจะต้องเอาไปใช้สอนนักเรียนที่โรงเรียนด้วยนะครับ ก็คือที่ตั้งใจไว้ก็คือว่าจะลองเอาความรู้ที่ได้จากการอบรมรอบนี้ครับ มาสร้างเป็นหลักสูตรของที่โรงเรียนนะครับ มาสร้างเป็นหลักสูตรของที่โรงเรียน โอเคนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ก็ รอนานหน่อยนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันฮะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยโชว์ให้เดี๋ยวค่อยทำให้ละเอียดอีกทีนึงครับ ก็คือตั้งแต่การต่อวงจรการใช้อุปกรณ์นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ done upload แล้วครับ ทีนี้มาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ จะต้องโชว์คำว่า Light Sensor Reading และก็ตอนนี้ครับ ถ้าทางวิทยากรที่นิวซีแลนด์ดูอยู่นะครับ หรือเปิดตัวของ Wi-Fi อยู่นะครับ ก็คงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรานะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้มันไม่ขึ้นอะไรถูกไหมครับ ซึ่งเอาว่าอะไรอะไรผมก็กดตรงนี้นะครับ เป็นการสื่อสารตรงนี้ ตอนนี้อ่านค่าแล้วครับ มีจุดจุดจุดสามจุดด้วยนะครับ ผมเติมเข้าไป ทีนี้พอผมเอามือนะครับ ไป cover มันหรือไปบังเนาะ ตัวเลขมันจะได้ 1024 ใช่ไหมครับ 1024 ตลอดเลย พอผมเอามือออกครับ มันต้องสกรูเป็นตัวเลขอื่นครับ นะครับ เปลี่ยนไปแล้วครับ แต่ตัวเลขมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแก้ไขอีกทีนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันวงจรมันอาจจะหลวมหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาแสงแฟลชโทรศัพท์แล้วกันนะฮะ แสงแฟลชโทรศัพท์เปิดเข้าไปครับ ตอนนี้แสงแฟลชโทรศัพท์ครับ ทุกคนทุกท่านเห็นนะฮะ แสงแฟลชโทรศัพท์เข้าใกล้ตัว LDR ครับ ค่าของตัวเลขจะน้อยลง เปรียบเสมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมผมเอาแฟลชโทรศัพท์ออกครับ ค่าของตัวเลขจะเพิ่มขึ้นและผมเอามือบังครับ ปิดเลย ตัวเลขจะมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นการ confirm ว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าแต่ละท่านมีปัญหาเรื่องของโค้ดโปรแกรมตรงนี้นะครับ ก็สามารถ Copy <laughs> ไปลองดูได้นะครับ ก็จะทำให้เราได้เห็นมากขึ้นครับ เดี๋ยวถ้าสนใจนะครับ หรือยังไงเนี่ยก็สอบถามได้นะครับ ส่วนวันนี้การสรุปก็คือทำให้เรารู้ว่าการอบรมครั้งนี้ครับ เราสามารถอบรมข้ามประเทศหรือข้ามทวีปได้ใช่ไหมครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์กับประเทศไทย แล้วก็คนละเวลากัน แต่เราสามารถส่งข้อมูลที่เป็นความเข้มแสงของประเทศไทยที่ห้องผมอยู่ไงครับ อาจารย์ที่อยู่ที่นิวซีแลนด์ก็จะได้รับความเข้มแสงที่ห้องผมด้วย ดังนั้นถ้าสมมุติผมให้อาจารย์เขาส่งความเข้มแสงที่ห้องอาจารย์มาเนี่ยครับ เราก็จะรู้ว่าตรงนั้นที่บ้านเขาเนี่ยเป็นกลางวันหรือกลางคืนใช่ไหม เขาก็จะรู้ว่าบ้านเราเป็นกลางวันกลางคืนก็คือดูจากความเข้มแสงตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปถึงนู่นนะครับ หรือให้เขาถ่ายรูปแล้วก็ดูข้อมูลจากแสงที่เกิดขึ้นนะครับ จากตัวเลขตรงนี้ครับ ดังนั้นมันก็เลยสามารถนำไปทำโครงงานหรือสิ่งประดิษฐ์ที่คิดไว้นะครับ อีกได้อีกหลายอย่างก็คือทำงานแบบเชื่อมโยงกันหลายๆ หลาย ๆ ที่ครับ เช่น ผมอาจจะติดต่อคนที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศนิวซีแลนด์ ประเทศแคนาดา ประเทศอเมริกานะครับ แล้วก็ตั้งเป็น hub แล้วก็ส่งข้อมูล อันนี้คือพูดให้เว่อร์ๆไว้ก่อนนะครับ แต่มันก็สามารถทำได้ เราเรียกส่วนนี้ครับว่า Internet of Things นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปสอนในห้องเรียนได้ครับ เด็กๆก็คงจะ สนใจนะครับ คิดว่าเด็กๆก็คงจะสนใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ